ซึ่ง สองร้อย บาทถ้าเกิดเก็บ สิบ เดือนนะคะ น้องๆก็จะได้เงินมาทั้งหมด สองพัน บาทนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเก็บเงินและการหารายได้เสริมค่ะที่ชอบสองอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้น้องๆคนไหนที่กำลังเก็บเงินซื้อมือถือ Samsung Galaxy A สามสิบ อยู่หรือเปล่าคะพี่หวานจำได้ว่ามีน้องคนหนึ่งขอมา ถ้าเกิดพี่หวานทำแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าดูแล้วนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหามือถือราคาเบาๆราคาไม่ถึงหมื่นอยู่ พี่หวานก็อยากแนะนำว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะพี่หวานนะคะก็เอาข้อมูลมาจากในสยามโฟนอีกแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่น Galaxy A สามสิบ นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าพี่หวานซื้อพี่หวานก็คงซื้อสีขาวนะคะ เพราะว่ามันดูสะอาดตาดีนะคะ ก็แล้วแต่น้องๆด้วยว่าน้องๆเนี่ยชอบสีไหนนะ หน้าจอนะคะมีขนาดถึง หกจุดสี่ นิ้วนะคะ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซลนะ ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พี่หวานเชื่อว่าตอนนี้มันน่าจะ drop ลงแล้ว แต่ว่าพี่หวานก็ขอคิดที่ราคานี้อยู่เนาะเขาบอกว่าเครื่องศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ราคากลางนะคะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่ละที่ก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ อย่าง Power Buy เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ Priceza นะคะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะ เอ็ม บี เค นะคะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็ Shop at ยี่สิบสี่ นะคะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พี่หวานขอคิดที่ราคา Power Buy แล้วกันเนาะ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเก็บเงินสัก สิบ เดือนนะ พี่หวานให้ขั้นต่ำสิบ เดือนนะคะ เหมือนเวลาเราผ่อนเนาะ แต่เราผ่อนเอง ผ่อนกับตัวเองก่อนแล้วค่อยไปซื้อนะคะ ให้เวลาเองสิบ เดือนนะคะ ถ้าเกิดไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือเก็บวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น ก็ต้องเก็บวันละ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่ไม่ได้แรงจนเกินไปเนาะ แต่ถ้าเกิดรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ น้องๆเก็บแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่ามันเยอะเกินนะคะ ก็ลองเก็บสัก หนึ่ง ปีดูหรือ สิบสอง เดือนนะคะ ถ้าไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะ จะอยู่ที่วันละ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดรวมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยจะตกวันละ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นค่ะ แต่มันยังเยอะไปอีกนะคะ ก็เก็บไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีครึ่งหรือ สิบแปด เดือนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ต้องเก็บวันละ ยี่สิบเอ็ด บาท แต่ถ้ารวมวันเสาร์อาทิตย์เก็บวันละ สิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังเยอะไปอีกนะคะ เก็บไปเลย สอง ปีนะคะ สอง ปีเนี่ยก็คือ ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ถ้าเกิดไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตกวันละ สิบหก บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดรวมวันเสาร์อาทิตย์น้องๆเก็บเพียงแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่สามารถเก็บกันได้ ระยะเวลาเนี่ย สอง ปีน้องๆก็มีมือถือใช้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่สามารถหารายได้เสริมได้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรทำให้เราเก็บตังค์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดน้องๆสามารถขายอุปกรณ์การเรียนสมมติเอายางลบไปขายขายได้วันละ สิบ บาทนะคะ ในหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือขายได้แค่จันทร์ถึงศุกร์เนาะ เราจะได้เงินมา สองร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่ง สองร้อย บาทถ้าเกิดเก็บ สิบ เดือนนะคะ น้องๆก็จะได้เงินมาทั้งหมด สองพัน บาทนะคะ น้องๆก็จะเก็บอีกแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองยังไงนะคะ ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ ถึงแม้น้องๆจะไม่อยากซื้อ Samsung Galaxy A สามสิบ น้องๆสามารถเอาไปเทียบราคาได้ สมมติว่าน้องๆจะซื้ออีกรุ่นหนึ่งราคาใกล้เคียงกันนะคะ ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ในการเก็บก็ได้ค่ะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชื่นชอบคลิปในการเก็บเงินเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย